ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับนะก็ยังต่อเนื่องกับของใหม่ที่เพิ่งออกนะครับนะจากชุด GBT 02 อยู่นะครับนะวันนี้จะเป็นแคน Royal Paladin เป็นสาย Jewel Knight แล้วกันนะครับ เขียนง่ายๆเลยแต่เป็นของชุด GB 02 ที่มีของใหม่นะครับออกมาแล้วจัดเป็น deck ได้ น้องๆอาจจะถามว่าพี่ครับและสายอันโตไมหรือสายแซงการ์ดนะครับพี่จัดหรือยังก็ต้องบอกว่าน้องๆต้องกลับไปดูในคลิปเก่านะครับคือ มาในคลิปพวกนั้นน่ะมันจัดสมบูรณ์ไปแล้วแหละแต่ทีเนี้ยมันมีการ์ดที่เป็น common ที่มันยังไม่ออกของ Jewel ที่มันยังไม่ออกอ่ะมันเป็นแค่ของ Jewel Knight เท่านั้นนะครับเลยจัดแค่ Jewel Knight ให้ดูนะครับในรอบนี้ก่อนอื่นอย่างที่บอกครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck นี่การจัด deck ที่แอดมินถนัดนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น deck ทางเลือกสำหรับน้องๆที่มีของเอามาเล่นกันได้นะครับแล้วก็การ์ดบางใบอาจจะ sleeve ไม่แต่ sleeve ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเรามาเพื่อการถ่ายทำทั้งเท่านั้นนะครับนะ <coughs> โอเคนะครับขออภัยด้วย ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะตัวเริ่มนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับที่มีความสามารถคือ ถ้าเอามันเข้า soul ครับสามารถเลือก rear guard Jewel Knight ของคุณไม่เกิน2ใบนะครับ unit ที่ติดชื่อ Jewel Knight ไม่เกิน2ใบบวก 3,000 ได้นั่นเองไม่ใช่ rear guard นะเป็น unit ขออภัยนะครับอันนี้ก็เอามาเพื่อเพิ่มพลังให้ Jewel Knight อาจจะตีข้ามเส้นหรืออะไรก็ว่าไปครับต่อมาจะเป็น trigger ครับผมเป็น critical ติด Jewel Knight ทั้งหมด6ใบนะครับแล้วก็ draw trigger ครับผมติด Jewel Knight ทั้งหมด6ใบเช่นกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็น heal trigger ติด Jewel Knight นะครับนะก็จริงๆจะใส่คีย์8ก็ได้ครับอันนี้มันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวแต่พี่คือถ้าสมมุติแบบอยากให้ของมันขึ้นจริงอ่ะพี่เลยใส่ตัวนี้เข้าไปเพราะว่ามันจะทำให้จั่วหาของง่ายนั่นเองนะครับแล้วไปเล่นกับ Legion Jewel Knight อะไรอย่างเงี้ยครับนะมันจะทำให้ค่อนข้างดีเหมือนกัน นะโอเคก็เกรด0กับ trigger จะมีเท่านี้นะครับนะก็ง่ายๆครับสำหรับชุดนี้โอเคขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับนะ มาที่เกรด1ของเรานะครับนะเกรด1ของเราก็จะเป็น Jewel Knight ล้วนเช่นกันนะครับจะเป็น PG ครับผมติด Jewel Knight มันจะเป็น PG เก่านะแต่จะติด Jewel Knight นะครับ ตัวตีหมื่นถ้ามี Jewel Knight ที่เป็น rear guard 3ตัว ใบอื่นอีก3ตัวนะครับก็4ใบนะครับปลดเบรกครับผมใส่ไว้2ตัวนะครับเผื่อเล่นกับตัวที่เป็น limit break และก็ตัวใหม่ ในชุด GB02 ครับกับตัวนี้ที่มีความสามารถคือถ้ามันลงเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับและถ้า rear guard ของเราเป็น clan Jewel Knight 3ตัวหรือ มากกว่านะครับผมนะสามารถ rest นะครับ rest ตัวมันเองแล้วก็บวกหมื่นให้การ์ดที่ชื่อ Jewel Knight เราได้1ใบนั่นเองนะครับอันนี้เรียกว่าลงจากมือหรือลงจากกองก็ใช้ได้นะครับมันบอกแค่ลงช่อง rear guard ทั้งหมด14ใบครับตามนี้ มาที่เกรด2นะครับ เกรด2ก็ง่ายๆครับ จะมีเสือ 11 ตัวไม่ใช่นะครับ ใส่ 11 ก็โดนปรับแพ้เสือ 4 ตัวครับเล่นขา Legion อันนี้ก็มี skill คือถ้ามันลงสู่ช่อง rear guard counter blast 1ติดชื่อ Jewel Knight หาการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Jewel Knight call ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับ ตัวตี 12 ติด Jewel Knight ถ้ามี rear guard Jewel Knight ใบอื่นอีก 3 ใบนะครับนะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ครับนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ใน GR BT 02 เช่นกัน มีความสามารถคือในช่อง rear guard นะครับถ้าเอาตัวนี้มา intercept นะครับ และ rear guard ในชื่อ rear guard ของเราที่ชื่อ Jewel Knight ครับมี 3 ใบนะครับเป็นมี 3 ใบหรือ มากกว่านะครับ ไม่รวมตัวมันเองนะ สามารถ soul blast 1ถ้า soul blast 1ก็ shield ตัวนี้จะบวก11,000เลย ก็เท่ากับว่ามันการ์ดทีได้15,000เลยนั่นเองนะครับนะทั้งหมด 11 ใบตามนี้ จริง ๆ เรื่องของเรื่องคือเอามันมา soul blast ออกครับ มันไม่มีตัว soul blast ทิ้งนะครับนะสำหรับสาย Jewel Knight ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย soul blast ได้ เกรด3เราก็จะใส่ a s l e Reverse ครับนะ2ใบนะครับ อันนี้ก็ retire เขาได้นิดหน่อย แล้วก็เติมพวกในสนามได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวจาก FC 01อ่ะขออภัย FC 02 นะครับ ที่มีความสามารถคือ Limit Break 4 นะครับ ถ้าเข้าช่วง Main Phase เราและ rear guard ของเราเนี่ยนะครับมีไม่เกิน3ใบหรือน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับ สามารถ counter blast 1 search rear guard 1ใบ call ลงช่อง rear guard search Jewel Knight 1ใบ call ลงช่อง rear guard ได้นะครับ ก็เป็นการเติมพวกเลยนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Legion นะครับ ที่มีความสามารถคือมา Legion คู่กับเสือ แล้วก็ถ้าตอนที่ Legion นะครับ เรามี unit ในสนาม 6 ใบนะครับ หรือมากกว่านะครับ มันจะบวก 5,000บวก1 cri และถ้า ตอนมันโจมตีรู้สึกว่ามันจะบวก2,000 ด้วยจนจบการต่อสู้ด้วยโจมตี vanguard บวก 2,000 จนจบการต่อสู้ด้วยนั่นเอง ทั้งหมดก็ 8 ใบนะครับ stride ที่แนะนำนะครับนะก็จะเป็นตัวไฟน้ำแข็ง2นะครับ แล้วก็ตัวกราเบต2นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเซนโบ2อาจจะไม่ได้ stride บ่อยมากครับสำหรับ deck นี้แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แนะนำนะครับ จริงๆจะไปใส่เอาไม่มีไฟน้ำแข็งไปใส่มาดิวสัก2ใบก็ได้นะครับนะเพื่อเวลาแบบ Legion แล้วเก็บอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใส่ก็หลักๆจะเล่นเป็นทาง Legion ซะมากกว่านะครับ จะไม่พึ่งทาง stride อะไรขนาดนั้น โอเค มาถึงวิธีการเล่นครับ deck นี้ก็เล่นไม่ได้ยากเย็นอะไรก็จะเล่นปกติ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ride ไป ก่อน โอเค อาจจะ ride มานี่ก็ถอยหลัง van ก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็อย่างเช่นเคยครับ Jewel Knight จะเล่นเร็วครับ เราสามารถเริ่มตั้งแต่เกรด2เลยนะ โอเคอ่ะ ทีนี้ถ้าเราได้เริ่มก่อนเนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบของ Jewel Knight เช่นกันนะครับ ถ้าเรามีเสืออยู่บนมือใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ พอเรา ride เป็นเกรด2ปุ๊บเรา call เสือเลยเรา call เสือเลยก็ได้ครับ แล้วก็ counter blast 1เพื่อ search ตัว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ search ไอตัวนี้ออกมาเพื่อใช้ skill เนี่ย แนะนำให้ call ตัวอื่นก่อน อย่างเช่นตัวนี้ก็ได้ เอาตัวเนี้ยออกมานี่ก่อน แล้วก็ลงเสือครับ เอาเสือมาปุ๊บ call 1ตัว อย่างเช่นตัวนี้อ่ะลงมานะครับ แล้วก็ทำการ rest ตัวนี้เพราะมันมี rear guard ติด Jewel Knight ใบอื่นนะครับเยอะแยะมากมายในตอนนี้ อาจจะบวก พลังให้ตัวนี้ไปก็ได้ให้เสือไปก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าแค่ boost เนี่ยมันได้ 7,000 แต่ถ้าบวกปุ๊บมันเป็น 19,000 แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มายังเป็นเกรด2ที่ยืน 9,000 หรือว่าเป็นเกรด1ที่ยืน 7,000 หรือ 6,000 อะไรก็ตามมันจะการลำบากนะครับนะแล้วก็สุดท้ายถ้ามันมีอีกใบก็สามารถลงตัวนี้ไปเป็นตัวปลดเบรกไว้ก่อนได้นะครับโอเค ทีนี้ก็จะเห็นว่าแนวรบเราค่อนข้างดีแล้วนะครับนะก็จะดูก่อนทีนี้จะทำยังไงดีนะครับ อันนี้ตี 19,000นะครับอันนี้ตี 16,000ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ พลังอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ถึงหรืออะไรก็ตามแต่นะครับนะก็ดูก่อน ก็สามารถเอาตัวนี้ยัดเพิ่มได้แต่ว่าถ้าพลังมันโอเคแล้วก็ลุยได้เลยอาจจะเป็น 19,000 van โอ้อันนี้ขอหนักเลยนะครับเขาถ้ายืน 9,000 นี่หรือยืนต่ำกว่า 9,000 นี่ขอถึง 15,000 ยังไงก็ต้องปล่อย อันนี้ 14,000 van นะครับอาจจะไม่แรงมากแต่ก็ถือว่าในระดับที่ดีนะครับ สุดท้ายกับอันนี้ 16,000 van หรือ 21,000 van ก็ได้ถ้าได้ trig นะครับนะโอเคนะครับแล้วพอ ช่วงจบ turn อย่างเงี้ยเขาก็จะมาไล่ตีแถวหน้าอะไรถ้าตัวนี้ตายก็ปล่อยมันตายนะแต่ถ้าเกิดเขาไปไล่ตีเสือปุ๊บนะครับเรามี Jewel Knight ตัวอื่นอีก3ใบหรือไล่ตี van ปุ๊บ soul blast ครับเอามัน intercept shield เป็น 15,000ก็เท่ากับว่าเท่าไหร่เป็น 24,000 แล้วแค่นี้เองนะครับนะมันก็ตีเข้ายากแล้วครับนะโอเคแล้วเรามีปลดเบรกอยู่เดี๋ยวเราเล่นกับตัวอื่นก็ได้ใน turn ต่อไปก็อาจจะเสพตัวนี้ทิ้งหรือว่ายังไงก็ได้ครับมันอยู่ที่ตัวที่เราจะมีต่อไปโอเคในกรณีที่ตัวนั้นไม่ตายแล้วกันเอาแค่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใน turn ต่อมาถ้าสมมุติเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะ ride เป็นแอสเล่ถ้าเรามี เรียกว่าการ์ดในแอสเล่ในมือนะครับ โอเคเสร็จปุ๊บแถวหน้าเขาอาจจะมีตัวสำคัญสำคัญในการโจมตีอะไรเราก็ใช้ skill แอสเล่ครับปลดเบรกแล้วล็อกตัวปลดเบรกไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ ไป search การ์ดหนึ่งใบเพราะว่าแอสเล่มันก็ไม่ได้บอกว่าให้ search อะไรนะครับนะให้ search แค่ Jewel Knight หนึ่งใบจากกองการ์ดคุณน้องๆก็อาจจะไป search การ์ดพวกเกรด2เงี้ยเอามาช่วยตีเนี่ย12ละนะครับง่ายๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตี12ขึ้นมาทันทีนะครับ พอเป็นตี12เสร็จปุ๊บนะครับน้องๆก็ตีได้ตามปกติแล้วนะครับ อันนี้มันจะมีสนามค่อนข้างเต็มที่น้องๆเห็นเนี่ยมันจะ9 van ตีเป็น 16,000อาจจะตีเบาหน่อยไม่เป็นไรครับนะอันนี้ก็ตี 16,000นะครับจบ turn unlock นะครับแต่ว่ามันจะมีตัวเล่นในช่วงต้นเกมตลอดเวลาอย่างที่บอกไปคือ Jewel Knight มันจะเล่นเน้นเต็มสนามตลอดนะครับนะโอเค ก็ทีนี้ใน turn ต่อมาครับนะทีนี้เราก็จะเล่นกันไปก่อนครับให้มันเกิดมีหลุมมีอะไรไปก่อนนะครับผมก็ ก็ stride ได้ครับถ้ามีการ์ด stride บนมือก็อาจจะไปเรียกกาเบตลงมานะครับนะ และทีนี้ก็จะตีเป็นปกติไปเป็น 16,000 van นะครับนะนี่เป็น 31,000 van นะครับ พอโจมตีไปปุ๊บ 31,000 เกิดคิดนะครับน้องๆอาจจะไปเรียกเสือออกมาอีกนะครับเรียกเสือออกมาปุ๊บ และทีนี้ เราก็ใช้ skill ของเสือเพื่อเรียกออกตัวมาต่อ boost หรือว่าจะมาอะไรก็ตามนะครับนั้นแต่กรณีที่ต่อ boost แล้วกันเอามา tap บ่อยก็ อาจจะไม่ใช่เรื่องดีมากนะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเป็น16,000ถ้าเขาไม่ได้ trig นี่ก็เรียกว่าหนักพอสมควรอ่ะตีอีกทีหนึ่ง16,000ได้ สุดท้ายข้างนี้จะได้ trig นะครับ มันเริ่มต้นที่19,000เป็น24,000 29,000อะไรก็ว่าไปนะครับ โดยประมาณจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ในช่วงต้นเกม พอถึงปลายเกมนะครับนะเราอาจจะทำการ Legion ก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือพี่ใส่จั่วค่อนข้างเยอะมากนะครับ deck มันอาจจะไปไวพอสมควร นะครับอาจจะนี่ตายไปก็ได้อ่ะปึ๊บ ทำการ Legion เราก็ ride เป็นตัว Legion ลงมาครับ เพราะว่าเราจะไม่รีบ ride มาก เราจะยื้อเกมนิดนึง โอเค พอ ride เสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็ประกาศซิกเมดอะไรก็ว่าไป เนี่ยโอเค เป็นอย่างนี้แล้วก็แถวหน้าเราอาจจะไปหาตัวที่มาช่วยตีให้มันครบจะตามจำนวนของมันปุ๊บ ถ้าเรียงข้างหน้าเป็นตัวตี 12 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วต่อ 7,000 มันขึ้น 19,000นะครับ มันอาจจะตีแบบไม่คาบเส้นเท่าไหร่ น้องๆอาจจะเอาตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วบวก 3,000 3,000 ให้มัน ก็จะเท่ากับว่ามันจะตีขึ้น 2 2 2 2 หมดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี unit ที่ติดชื่อ Jewel Knight ในสนามเราทั้งหมด 6 ใบแล้วครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ เท่านี้มันก็จะตี2 cri แล้วครับนะ ก็จะเห็นได้ว่า van ก็จะตีทีเดียว 27,000นะครับ2 cri นะครับผมนะ หรือน้องๆอาจจะเถื่อนกว่านี้ก็อาจจะมีตัววาง boost อะไรก็แล้วแต่น้องๆนะครับนะ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น 27,000แล้ว อันเนี้ยอย่างต่ำๆมันก็ได้ 22,000นะครับ ถ้าได้ trig หนึ่งก็ 27,000ก็กระจาย trig แค่เป็น 2 ข้างข้างละ 27,000ก็ทำได้ครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว โอเค โดยประมาณจะเป็นประมาณนี้นะครับ และถ้ายังปิดไม่ได้อีกนะครับผมนะ ก็จะมีแนะนำก็คือให้น้องๆ stride นะครับนะ อีกทีหนึ่งอาจจะเรียกเป็นตัวนี้นะครับเซนโบนะครับนะ พอเซนโบมาเนี่ยขออนุญาตตัวนี้อาจจะสีมองเทงนะครับ ตามภาษาการ์ดที่มีความสามารถดีๆ สักข้างหนึ่งมันอาจจะตายไปหรือว่าสองข้างก็แล้วแต่นะครับ เราอาจถ้าเรามีเสืออีกเราสามารถ call เสือได้ครับ แล้วก็ใช้ skill counter blast 1ออกมานะครับผมนะ แล้วก็ อาจจะเรียกตัวนี้มา tap แล้วก็มันบอกให้ชี้ Jewel Knight หนึ่งตัว van ก็ยังชื่อ Jewel Knight ก็ชี้ได้นะ เอาจริงๆ แต่ว่า อย่างเงี้ยมันจะเบาไป เราจะไม่ทำเราจะชี้ข้างนี้ เท่ากับว่าไอ้ unit ข้างเนี้ย มันจะตีถึง 29,000นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ใช้ skill หงายของเซนโบครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เซนโบจะตีทั้งหมด 41,000นะ เพราะว่ามัน boost ไม่ได้แล้วครับอาจจะนี้อาจจะวิ่งเบาๆก่อน 16,000นะครับ อันนี้ก็ตีที 41,000ครับ2 cri ก็จะตีไปกดเป็น2 cri ได้ตลอดเวลานะครับ และสุดท้ายนี่ก็จะเป็น 29,000หรือ 34,000 39,000อะไรก็ว่าไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Jewel Knight นะครับนะก็จริงๆมันสามารถปรับประยุกต์ได้กับหลาย deck ครับแต่อันนี้อย่างที่พี่บอกไปคือที่พี่เอาไปประยุกต์หรืออะไรก็ต่างๆนานามันทำไปแล้วแล้วของตอนนั้นมันออกมาค่อนข้างครบแล้วเพราะไอ้ใบเนี้ยมันก็ถูกออกมาก่อนเป็นฟอยล์พี่ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็สายอันไมเองก็ทำได้แค่นั้นนะครับสูงสุดแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle อย่างขออภัยจะมีคลิป Deck Profile อย่างนี้ให้ดูอีกนะครับและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Deck Profile ครั้งต่อไปของพวกเราสวัสดีครับ